ทุกคนทุกคนมาเชียงใหม่ทั้งทีนะ จะต้องหาแกงใต้แซ่บๆเวอร์นี่วัดศรีปิงเมืองเห็นไหมหลังคาโบสถ์อยู่โรงแรมวิวสวยมากลัคกี้แพนด้าทุกคนไป ขี่กวัดเราดึงเรียบร้อยแล้ว ดูมีซิงค์อยู่ตรงนี้เลยทุกคนรถมาก นี่ฮะ เห็นไหมจะมีความเป็น unique ทุกคนไม่เหมือนใครในโลกล่า มีความเป็นแพนด้าทุกคนไป รถมากไม่ไกลจากวัดดังๆ อย่างวัดศรีสุพรรณก็ไม่ไกล ถนนวัวลายถนนคนเดินแห่งแรกของเชียงใหม่ ก็ใกล้ๆทุกคน นี่ฮะเราออกทางนี้เลยนะครับ ออกมาปั๊บก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้ทุกคนน่ารักน่าเอ็นดูมากเลี้ยวซ้ายไปคลองแม่ข่าได้เลี้ยวขวาก็ไปถนนวัวลายไปหายาไปสนามบิน มีรถรับส่งทุกคนนี่ไปเราไปหาแกงใต้กันทุกคนจ๋าร้านเหนือล่องใต้อยู่รถสิน่ารักปะล่ะ เลี้ยวซ้ายไปวัดศรีปิงเมืองนะครับ โอ้ยทุกคนนี่ฮะ เดินมาเรื่อยๆถนนศรีปิงเมืองออกมา ก็จะเจอสี่แยกถูกไหม สี่แยกตรงที่ตัดกับจะเป็นหายาถนนหายาแล้วก็เลี้ยวขวาไปวัวลายได้ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงข้างเนี้ยสี่แยกก็จะไป แยกสนามบินได้นะทุกคนแต่เราก็ยังไม่เคยเลี้ยวไปสักทียังไม่มีเวลาตั้งแต่มาเนี่ยไม่ได้หยุดเลยนะทุกคนทำคลิปขยันแบบให้ชาวโลก ได้ชมคลิปเพลินๆเป็นซีรีส์ถือว่าเป็นช่องที่แบบมี2ช่องทุกคน เป็นช่องเล็กๆ แต่ก็มีอาย้ำ มีโฆษณาเข้าเป็นร้อยๆตัว แต่ว่าถ้าเกิดใครมาด้อยค่าว่า โอ้เป็นช่องเล็กๆทำไมจะต้องมาภูมิใจอะไรกับโฆษณาเป็นร้อยๆตัวอะไรแบบนี้เขาดูกันที่จำนวนคนติดตามอ้าวก็เป็นช่องเล็กอ่ะ คนติดตามมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมอะก่อนจะเล็กเนี่ยจะใหญ่เนี่ยมันก็ต้องเพิ่มกันไปเรื่อยๆเนาะให้คนได้แชร์อย่ามาด้อยค่า เพราะบางร้านคาเฟ่เมื่อกี้เราไปเจอมาเข้าไปในร้านเจอโดยบังเอิญก็เข้าไปทักทายว่าเราอยากที่จะขอมาถ่ายทำคลิปโปรโมทร้านของเขาเขาก็จะแบบพนักงานร้านนะฮะ ดูจะไม่ค่อยน่ารักประเภทแบบอยากจะมาเช็ค อยากจะมาดูช่อง เราก็บอกว่าจะส่งให้ดูทางไลน์จะได้คือเจตนาส่งให้ดูทางไลน์ก็เพื่ออะไร จะได้ไป ดูเลือกคลิปให้คลิปแบบปังๆอ่ะ มีโฆษณาเข้าให้เขาชม แต่ถ้าเกิดเขาเข้าไปดูชื่อช่องเองอ่ะมันจะกลายเป็นเขาจะส่องเหมือนกับแบบแค่จำนวนคนติดตามกี่คน คือเขาจะด้อยค่าเมื่อกี้ท่าทีเนี่ยเขาทำแบบไม่น่ารักเลย ร้านแถวแถววัวลายอยู่ร้านหนึ่งอ่ะผิดหวังมาก เสียความรู้สึกมาก แต่เรามาเจอร้านร้านหนึ่งนาราชาชักอันนี้ดีมากค่ะ อันนี้ร้านแบบเนี้ยที่เขาไม่ต้องมานั่งเช็คยอดว่ามีคนติดตามเป็นแสนถึงจะให้ถ่ายอย่างเงี้ยมันเกินไป เพราะอย่าลืมสิ่งที่เรารีวิวเนี่ยบอกต่อเนี่ย เรา <laughs> ไม่ใช่คิดตังค์ นึกออกไหม ฉะนั้นเนี่ยอย่ามาเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะก็ถึงบอกว่าอันนี้ต้องคุยกันก่อนไง นะครับแต่ร้านเมื่อกี้นะเขาอาจจะนึกว่าเราต้องไปคิดตังค่าโฆษณาหรือเปล่าเขาก็เลยดูยอดวิวไง ต่อให้ยอดวิวเราไม่ใช่ยอดวิวสิมีคนติดตามเป็นแสนเราก็ไม่คิดตังค์ค่ะเพียงแต่วันนี้คุณต้องให้โอกาสเราด้วย ถูกไหมครับเพราะเราบอกต่อสิ่งที่ร้านดีๆจริงๆโรงแรมที่ดีวันที่เราแบบยังเป็นช่องเล็กๆเนี่ยคุณยังสนับสนุนเราอ่ะเราก็บอกต่อเห็นไหมมาเนี่ยทำคลิปแบบขยันมากทุกคนเนี่ยไปสนามบินได้ตรงนี้ไปหายาหรอไปถนนมหิดลอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนว้ายรถสวยทุกคน นะครับท่าทีของการคุยอ่ะเวลาไม่ว่าจะโทรไปหรือเวลาเจอโดยบังเอิญแล้วเข้าไปทักทายเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าร้านนั้นเป็นยังไงพนักงานบางคนบางทีก็เยอะไปจริงๆไม่น่ารักพลาดโอกาสทองค่ะทุกคน แต่ร้านแกงใต้เนี่ยนะครับเหนือล่องใต้ที่กำลังจะไปเนี่ย2 กิโลกว่าๆเนี่ยนะครับน่ารักมากโทรคุยกันรู้เลยว่าบรรยากาศดีมากได้รับการแบบว่าเขาเรียกว่าหล่อหลอมมาเป็นจิตใจที่แบบต้อนรับเราได้ดีเพราะว่าแม้จะบอกว่าเป็นช่องเล็กๆเขาก็ไม่รังเกียจทุกคนดูสิ อุ้ยสวย อันนี้แหละถึงบอกว่าเป็นทำไมถึงเกิดช่องนี้ขึ้นก็เพราะว่าเราอยากทำความดีร้านไหนดีเราก็บอกต่อนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไปบอกชื่อช่องเขาว่าเขาเข้าไปดูเนี่ยเขาไม่ได้เลื่อนดูคลิปอื่นหรอกเขาจะดูแต่แค่ยอด follower ใช่ไหมฮะจนยอดวิวของคลิปล่าสุดที่เพิ่งลงไปมันก็ยังไม่ดีไงเอามาลงใหม่บางทีมันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างเราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะเราไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจเราอยากทำเพื่อความดีงามท้าทายบอกต่อป่ะเส้นนี้ทุกคนถนนอะไรนะ อันนี้เป็นวัวลายถูกไหมป่ะบ้านแกงใต้เราต้องฉีกไปทางนี้ค่ะทุกคน รถสวยอะดูคันนี้ซูซูกิคาริบเบียน ฉีกจากถนนวัวลายตรงนี้พระอุโบสถเงินวัดศรีสุพรรณที่ดังไปทั่วโลกหนึ่งเดียวในโลกแต่เรามาเส้นนี้อ๋อเส้นทิพยเนตรทุกคน เนี่ยถนนทิพยเนตร จนชุมชนหายยาจำไว้นะตรงนี้จะมีวัวลายแล้วก็ทิพยเนตรตรงนี้ที่จะไปร้าน เหนือล่องใต้ทุกคน นี่จะมี2ช่องทุกคนแต่ช่องที่กำลังถ่ายเนี่ยนะครับก็จะเมมเต็มบ่อยก็เลยเดี๋ยวจะต้องรีบโพสต์ก่อนถึงร้านก่อน1คลิปแล้วก็เป็นซีรีส์ไปนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไปเก็บไว้ถ่ายจนถึงร้านไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเต็มเมมจะเต็มทุกคนฉะนั้นช่องของเราเนี่ยนะฮะจะสดฮะทุกคนสามารถจะโพสต์ลบได้เลยถ้าจำเป็นนะฮะ เพื่อจะได้ โอ้ยดูร้านคาเฟ่มีตลอดทางอุ้ยดอยสุเทพด้วยทุกคน อากาศดีมากครับทุกคนจ๋าหันใครที่จะไปเที่ยวที่ไหนจะไปนอนที่ไหนจังหวัดต่างๆจะไปหลีเป๊ะหาดใหญ่ชุมพรการ์เด้นณทับเที่ยงตรังสุราษฎร์ลำปางไปพักที่ไหนสามารถหาในช่องของเราได้แสดงว่าโรงแรมที่นั้นดีจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นแบบนครสวรรค์ที่มีรีสอร์ทแห่งหนึ่งอ่ะไม่คืนค่ามัดจำกุญแจอันนั้นคือเป็นบทเรียนนะฮะเราก็ไปรีวิวแล้วขอค่ามัดจำเรา 1,000 บาทจนบัดนี้2 เดือนยังไม่2 เดือนกว่า ตามทวงกันก็บอกจะคืนจะคืนวันนั้นวันนี้ยังไม่ยอมคืนทุกคนอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะทุกคนถือว่าคุณกำลังเบี้ยวแล้วก็ไปทำกับรายอื่นด้วยตอนนี้เพราะในเพจโรงแรมรีสอร์ทนครสวรรค์แห่งนี้นะครับเขาก็ไปทำกับเจ้าอื่นก็คือไม่คืนค่ามัดจำกุญแจ นะครับเขาก็เลยไป คอมเมนต์รีวิวแฉใหญ่เลยทุกคนไอเราก็อยากทำให้มันถูกต้องอาจจะไปทำแค่ร้องเรียนนะฮะร้องเรียนสคบศูนย์ดำรงธรรมว่าอย่าทำแบบนี้มันเสียชื่อจังหวัดด้วยนะครับนั่นนะคะการที่เราไปเจอโรงแรมดีๆเนี่ยก็โอเคแต่ถ้าบางโรงแรมเป็นแบบนี้เราก็ต้อง ให้อะไรเตือนภัยอะทุกคนอุ้ยรถเบนซ์ทุกคน อ่ะทุกคนนี่ธนาคารออมสินสาขาทิพยเนตรนะฮะทิพเนตรอะไรก็ว่าไปเนี่ยฮะอ่ะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะเมมเยอะไป